ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUdan อากาศดีดี เฮ้ย จะกลัวอะไรกันนะกันหนาคำสั่งล่า vision ก็ยกเลิกไปแล้วนี่ เอาละขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะ <laughs> vision ที่งดงามของข้าต้องอยู่บนยอดที่สูงที่สุดของรูปปั้นนี้แน่ <laughs> ฮะ <laughs> ถ้าคิดจะมาแย่ง vision ของข้าพวกเจ้าน่าจะต้องใช้คนอีกเยอะเลยละเพราะว่าข้าคือ Arataki Itto ผู้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเสมอเหมือนหนึ่งเดียวในใต้หล้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยเว้ย เร็วเร็วเร็ว กระทิงศิลาประจันบาน เขกด้า
อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ท่าน Kujou กำลังมา
หนีอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีทางสลักเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าทำไมเหล่าลูกน้องถึงได้รักข้าอสูรซ่าออกร้อง เร็ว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  แขกซ่า แขกซ่า โย่ ว่าไงวัยรุ่นนายพล Kujou เจ้าก็อยากให้ข้ายอมจำนนงั้นเหรอ
เตือนครั้งสุดท้าย มอบ vision ของเจ้ามาซะ Arataki Itto
<laughs> นี่ยานายพลถ้าเจ้ายอมเข้าแก๊งอาราทกิตอนนี้แล้วก็ข้าจะปล่อยให้เจ้าฝันหวานต่อไปก็ได้นะ รอข้าได้ vision คืนมาก่อนเถอะครั้งนี้มันจะต้องฮะ
ลูกพี่ ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่บนนี้นะ
เป็นไปได้ยังไงกันวะเนี่ย
ลูกพี่ vision ของลูกพี่ มันเหมือนจะอยู่ที่นี่
เฮ้ยนี่หัวเราะอะไรกันนะกันนะเดี๋ยวข้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บ